สวัสดีครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ มีหมอกเนี่ย หมอกในน้ำนะครับวันนี้อากาศหนาวมาก ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไร่นะครับ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ช้าๆช้าๆให้ดู นี่จะมีหมอกอยู่ในน้ำนะครับ โอ้โห หนาว ผมจะไปไปฟิชชิ่งกันนะครับเดี๋ยวผมจะตกปลาช่อนปลากระสูบ ให้ดูนะครับว่าอากาศเย็นๆน้ำ น้ำเป็นยังไงนะอุณหภูมิน้ำอุณหภูมินะโอ้น้ำอุ่นนะครับอุ่นมากเลย <laughs> มันจะเป็นยังไง โอเคนะครับมาดูกัน อุ้ยหนาวแท้ ติด อู้ลม หมอกครับดูหมอกหนามาก ไปต่อ อุ๊ยเอาแล้ว อยู่ครับโอ้โหจะสูบ ปะโคหมอนแม็ก ปะโค ปลาช่อนครับกัดป๊อป <laughs> เออมีน้อยไปเลยได้ <laughs> ครับได้อาหารเช้าแล้ว โอ้โหช่อนฮะ กัดเช้าเช้าเนาะช่อนกัดนะครับเช้าเช้าหมอกหมอกอย่างนี้ นึกว่ามันจะไม่กัดนะ แปลว่าเปลี่ยนแผนดีกว่าครับ ตีปลาช่อนดีกว่า โอ้ตกน้ำไม่ได้แดก <laughs> ตกน้ำแหละ เปลี่ยนแผนครับตีปลาช่อนนะ เอาแล้วครับ สวยครับ ช่อนครับใสสวย นี่ผมยางบูแคทครับ ครับมาอย่างนี้นะครับปลาช่อนจะอยู่นะฮะ ตอนนี้น่าจะ สิบกว่าองศา
ปลาจิก
ค่อยๆนะไม้เจอไม้ก็ต้องค่อยๆเข้า ตีขึ้นฝั่ง
อืมติดหาเว้ย เป็นอะไรเจอแบบนี้เลยติดตลอด อยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวที่ลงมาแหละโต๊ะ
อยู่ข้างในต้องล้วง
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
โอ้โห เหยื่อไม่ได้ลงน้ำ อุ๊บ ไม่กัดไม่โดน กัดไม่ชื่อ โอ้โห กัดไม่โดนนะ
ปักกูตีไปมันคือที่กิน
มันอยู่ข้างในมันไหลออกมา
กูตีไปทั้งสองฝั่งแล้ว ติดที่แล้วแหมงเจอ หมายแต่
ปะเลือกอะไรแท้ๆ กัดไม่โดน ฮะ เอารถเอารถมาตั้งลำเหรอ เรามาลองหากระสูบดูนะครับด้วยอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยจะกัดดีไหม มาลองตีตามต่อไม้ดู หาเจ้าตอนะฮะ กระสูบเจ้าตอ เดี๋ยวป๊อปเปอร์นะฮะ เป็นเหรอ
นึกว่าปลา โอนโอน
เออ นั่นแหละกันสบะ โอ้ทางหลังยังเป็นหมอกอยู่
มันยังแดดยังมามีฮอด
โอ้มันเห็นท้าทายแท้
สู้สู้
กระสูบเจ้าตอครับ
ก็หนักกว่าตัว โอ้แค่ปืนเนาะ นี่คือการอันนี้
มือแล้วสุนะ ไม่ค่อย work นะครับตีกระสูบ เดี๋ยวกลับไปตีปลาช่อนดีกว่า เลยต่อครับกับกบยางบูแคท
ปลาช่อนเผือก
มันได้สายแซน้ำ สายสายแซน้ำ สายนะ โอ้ย โดนครับโดน ปลาช่อนอีกแล้ว ตัวที่สองครับตัวที่สามแล้ว ครับหมายอย่างนี้นะครับปลาช่อนก็จะเป็นหญ้า ริมน้ำอย่างนี้ ถ้าเป็นตามโขดหินก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เราก็จะหาตามเป็นดินพื้นดินแล้วก็หญ้าอย่างเงี้ย หญ้าปกคลุมไว้ โอเค กับกบยางบูแคทครับ มีขายใน Lazada อากาศเช้าๆเงี้ย อากาศข้างบนนี่หนาวมาก ในในน้ำนี่อุ่น โอ้โห โอ้โหเข้าซองเลยทีนี้ โอเคเดี๋ยวบดบาก่อน